อยู่เขาค้อนะครับ นี่นะครับภูเขา เดี๋ยวเราจะมากินอาหาร ประจำท้องถิ่นกันนะครับ กระหล่ำปลีนะครับ ที่เขาค้อมีเยอะกระหล่ำปลีลุยสวน กระหล่ำปลีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้มก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอาไปต้มก็เจาะเอาแกนกลางออกก่อน เจาะเอาแกนกลางออกแล้วนะครับ เวลาต้มแล้วก็น้ำจะได้เข้าไปถึงเนื้อในง่าย ๆนะครับเจาะแล้วก็ขยายนิดหน่อย ต้มน้ำให้เดือดเลยนะครับ เดือดแล้วก็ใส่กระหล่ำปลีลงไป ใส่แล้วก็กดนะครับ กดให้กระหล่ำปลีจม ใช้ไฟแรงนะครับในการต้มใช้เวลาต้ม3 นาทีนะครับ เสร็จแล้วก็เอากระหล่ำปลีนะครับมาแช่ในน้ำเย็น ทำน้ำจิ้มนะครับ เครื่องปั่นไม่มี นี่นะครับ กระเทียม พริก โหระพา ผักชีนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาซอยก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเอาเข้าครกกัน โหระพาก็เอาแต่ใบนะครับ ผักชีก็ทั้งใบทั้งก้านได้เลยนะครับ ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ โขลกแหลกเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ ต่อไปก็มะนาว น้ำปลา น้ำตาล น้ำปลากับมะนาวก็เท่าๆกันนะครับ น้ำตาลก็ตามชอบ น้ำจิ้มได้แล้วนะครับ ต่อไปก็จะมาผัดไส้นะครับ ที่เราจะเอาไปใส่ในกระหล่ำปีนะครับ กระเทียมสับ หอมดีแล้วนะครับ ก็หมูสับ หมูเกือบสุกแล้วนะครับ ก็ปรุงรสกันซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม แครอทกับเห็ดหอมนะครับ หั่นเต๋าเล็กใส่เลย ผัดแบบแห้งๆนะครับ น้ำไม่ต้องใส่ กระหล่ำปีเสร็จแล้วนะครับ ต้มแล้วก็เอามาฉีกมาเป็นใบๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาห่อกัน ตักไส้นะครับ ใส่เลย ผักชีฝรั่งนะครับโหระพาวางเลย เสร็จแล้วพับ กระหล่ำปีลุยสวน พร้อมขึ้นโต๊ะ รับประทานแล้วครับ นี่นะครับ กระหล่ำปีห่อแล้วนะครับ น้ำจิ้ม ทำเองกินเอง อร่อยเองครับ